สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่น้องชาวไอทีวันนี้พบกับผมนะครับฮิม Quick Serve เราจะมารีวิวกันสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างๆผมตัวนี้นะฮะจาก Dell ในรุ่น OptiPlex 3090 นะครับซึ่งตัวโมเดลตัวนี้จะเป็นทรงที่เรียกว่า MT นะครับ MT หรือว่าเจ้า Micro Tower ซึ่งก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในองค์กรสำหรับ Dell นะฮะ จริงๆถ้าถามว่ามันไซส์ใหญ่สุดจริงไหมมันก็ถือว่าใหญ่ขึ้นมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช่แบบใหญ่ขนาดที่เกะกะ นะครับก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ก็สามารถที่จะวางไว้ใต้โต๊ะจริงๆวางบนโต๊ะก็พอได้นะครับแต่ว่าถ้าอาจจะต้องหามุมแอบๆให้เขานิดนึง เรามาเริ่มจากด้านหน้าเลย นะครับ ด้านบนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น optical drive ที่เป็น DVD ก็จะมีมาให้นะครับเป็น slim drive จริงๆก็คือเป็นไซส์เดียวกับที่อยู่ในตัว small form นั่นแหละนะฮะ มีโลโก้นะครับ OptiPlex 3090 นะครับปุ่มเปิดปิดนะครับไฟสถานะการอ่านเขียนฮาร์ดดิสก์นะครับตัว แจ็คนะครับ audio ที่เป็น Universal สำหรับหูฟังนะฮะ มีตัวพอร์ต USB แบบ 2.0 มาให้ 2 พอร์ต dummy เจออีกแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เจอบน small form นะครับเป็น dummy ช่อง USB ก็ อย่างที่เราเข้าใจนะครับว่าอาจจะต้องมีบางโมเดลที่เขาสามารถที่จะเพิ่มตัวพอร์ต USB ได้นะครับตัวนี้ก็เป็น dummy มาให้ 2 พอร์ต มีโลโก้ Dell นะครับตรงนี้เป็นรังผึ้งขนาดใหญ่เลยเอาไว้ระบายอากาศ ด้านล่างเป็น สติ๊กเกอร์นะครับโลโก้ Intel Core i3 นะครับก็คือโมเดลที่เรามารีวิวตัวนี้เป็นแบบ Core i3 แต่จริงๆเขา support CPU ที่หลากหลายนะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังในวันนี้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับด้านหน้าเครื่องไปก่อน ตัว power supply ขนาด 260 วัตต์นะครับมีไฟ LED สถานะด้วย สามารถที่จะอัปเกรดสล็อตที่เป็นแบบ Full High นะครับที่เป็นแบบ Full High ได้ 4 สล็อตเดี๋ยวผมเปิดเคสให้ดูนะครับว่าตัวสล็อตข้างในเนี่ยมันเป็น interface แบบอะไรบ้าง มีพอร์ต USB 2.0 2 ช่องนะครับ ตัวพอร์ต LAN ที่เป็นความเร็วระดับกิกะบิต 1 ช่อง USB ที่เป็น 3.2 Gen 1 อีก 4 ช่องนะครับมีตัว Display Port มาให้ 2 พอร์ตนะครับเป็นแบบ 1.4 นะครับมี Line Out นะฮะแล้วก็มีตัว HDMI นะครับก็สามารถที่จะต่อจอได้หลายจอเลย นะครับคราวนี้ตัว controller เองที่มา control ตัว Output ที่เป็นพวก Display เนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับ CPU ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราใช้กันในองค์กรก็จะใช้ CPU ระดับขั้นต่ำจริงก็ประมาณ i3 หรือว่า i5 นะครับซึ่งก็จะ integrate ตัว Intel UHD นะครับ 630 มาให้ นะครับก็สามารถแสดงผลในระดับพวก Full HD แบบนี้ได้สบายเลย ตรงนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับผมแอบดูนิดนึงมีพัดลมไหมนะครับ นะ เอ๊ะ ทำไมผมไม่เห็นพัดลมอ่ะมันอาจจะมีพัดลมแล้วมันเป็น Air Duct Flow ขึ้นมาแต่ถ้าเรามองเข้าไปตรงนี้เราไม่เห็นพัดลม นะครับก็ตัวนี้ก็คือจะดึงความร้อนจากภายในเครื่องออกมานะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงตัว พวกสเปคกันบ้างดีกว่าว่าภายในเนี่ยเขารองรับสเปคแบบไหนเดี๋ยวผมเปิดเคสให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะหมุนได้เลยนะครับ จะเป็นน็อตที่เป็น ที่จับในตัวนะครับ มีมาให้ 2 ตัวนะครับ ก็เกร็งๆนิดนึง ถ้าใครไม่อยากเจ็บมือก็ไปหาไขควงมาใช้ซะ ตรงนี้จะเป็นหูจับนะครับ เราสามารถที่จะดึงถอยหลัง นะครับ โหย ตัวเคส จริงๆ ตัวนี้เองนะครับเขาก็จะมี วิธีการใส่ฮาร์ดดิสก์ให้ด้วยนะครับตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ถอดใส่ฮาร์ดดิสก์กันบ่อยๆอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องเขารองรับสเปคแบบไหนดีกว่านะครับ ภายในนะครับก็ จะดูโล่งกว่าตัวที่เป็นแพลตฟอร์มที่เป็น small form factor นะครับตัวที่เป็น tower ตัวนี้ข้างในก็จะโล่งนะครับ ก็ สามารถที่จะสามารถติดตั้งพวก option พวกอุปกรณ์ภายในได้เยอะขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมพูดถึงตัวสล็อต PCI นะครับว่ามันมี 4 ช่องนะครับ แต่เรามามองดูในเมนบอร์ดจริงๆ ตัวเมนบอร์ดรองรับแค่ 3 สล็อตนะ ก็คือเป็นแบบ X1 2 สล็อต แล้วก็เป็น X16 1 สล็อตนะฮะระวังนะครับ ตรงนี้เขาถอดตัวสล็อต PCI ออกไปทำไม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คือข้างนอกเห็นว่าเหมือนจะมี 4 ช่อง แต่ข้างในจริงๆเนี่ยติดตั้งได้แค่ 3 การ์ดนะครับ ตัวชิปเซ็ตนะครับเป็น Intel Q470 นะฮะ ตาม manual เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์เนี่ยได้ 2 ลูก นะครับ2ลูกเนี่ยจะเป็นแบบ 3.5 นิ้ว 2 ลูกนะครับ หรือว่าจะ mix กันระหว่าง 2.5 กับ 3.5 ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากใส่ดิสก์ที่เป็นตัว M.2 นะครับ เป็น solid state ที่ interface ที่เป็นตัว PCI Express เนี่ยก็สามารถติดตั้งตัว M.2 ได้1นะครับ1การ์ดรวมกับตัวดิสก์ที่เป็นจานหมุนอีก 1 ก้อนพูดง่ายๆว่าเครื่องเนี่ยนะครับยังไงก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ที่สูงสุด 2 ลูก แต่สิ่งที่แตกต่างจากตัว small form ก็คือว่าเขาสามารถใส่ดิสก์ที่เป็นจานหมุนคู่กันได้ด้วย แต่ถ้าดิสก์ที่ไม่ใช่จานหมุนเนี่ย ก็ถ้าใส่ M.2 เข้าไปก็จะสามารถใส่ดิสก์ที่เป็นจานหมุนได้แค่ลูกเดียวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างนะฮะจากตัว small form กับเจ้าตัว tower ตัวนี้ ตัวช่อง Memory นะครับ ช่อง Memory ก็มีมาให้ 2 สล็อตเท่ากับตัว small form เลย นะฮะ maximum เท่ากัน 64 กิกนะครับ แรมเป็นแบบ UDIMM นะฮะ ก็ ถ้าเราจะใส่แรมให้ maximum เนี่ยก็คือต้องใส่แรมแถวละ 32 กิกนะซึ่งคอมพิวเตอร์ในองค์กรทั่วไปนะ อย่างที่ ผมชอบพูดก็คือว่าจริงๆ แรม 8 กิกถือว่าเหลือเฟือ นะครับ แต่ถ้าใครมีเปิดโปรแกรมเยอะๆเนี่ยอาจจะอัปเกรดอีก 8 กิกเป็น 16 กิกก็ได้ก็ลองคุยกับทางเซลล์ดูนะฮะ ตรงนี้นะครับพัดลมตัว ระบายอากาศนะฮะที่ตอนแรกผมดูจากด้านหลังแล้วผมไม่เจอพัดลมฮะจริงๆเพราะว่ามันเป็น Air Duct Air Duct ก็คือพลาสติกนะครับที่มันครอบพัดลมไว้ ตัว พัดลมระบายอากาศเนี่ยเขาติดอยู่กับ CPU นะครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป่าลมเย็นคือเขาจะดูดลมเย็นเข้าไป นะฮะดูดลมเย็นจากด้านท้ายเครื่องเนี่ยเป่าลงไปให้กับตัว Heat Sink เพื่อทำให้เพื่อ cooling เจ้าตัว CPU นะครับคือเนื่องจากว่าพื้นที่เขาค่อนข้างกว้างนะครับเขาก็เลยคิดว่าเขาก็ไม่ได้ดีไซน์มาในเรื่องของการ ใช้พัดลมดูดอากาศออกนะครับเพราะว่ารังผึ้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าเหลือเฟือเขาก็เลย มีพัดลมที่มาดูดเป่าอากาศให้เฉพาะเจ้าตัว CPU เท่านั้น นะครับตัว MT เนี่ยหรือว่าเจ้า Tower ตัวนี้จะเป็นโมเดลที่ราคาถูกสุดถ้าสเปคเดียวกันถ้าเทียบกับโมเดลรุ่นอื่นๆที่ตัวเล็กลงมา ครับก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับแต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องความทนทานเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าเขาดีไซน์มาให้ใช้ในระดับองค์กรนะครับเปิดทุกวันได้ เมื่อกี้ผมตกไปอันนึงเรื่อง Wi-Fi ใช่ไหมผมยังไม่ได้พูดถึงนะคือ ตัวเนี้ยนะครับก็รองรับตัว Wi-Fi มาตรฐาน ABGN ถึง AC แล้วนะครับ ABGN AC แล้วนะฮะแต่นะครับก็ ต้องบอกว่าเขาสามารถเลือกตัว controller Wi-Fi ในหลายตัวนะครับในสเปคเนี่ยบอกว่ามี 3 ตัว นะครับผมก็จำรุ่นไม่ได้เนาะมี Intel มีตืดๆอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า มันจะมีรุ่นหนึ่งเนี่ยที่สามารถรองรับถึง Wi-Fi 6 นะครับแล้วก็เจ้า Bluetooth เองเนี่ยก็รองรับถึงเวอร์ชัน 5.2 นะครับต่ำสุดเนี่ยจะเป็น 5.0 นะครับสูงสุดคือ 5.2 นะครับถ้าไม่แน่ใจยังไงก็ลองปรึกษากับทางเซลล์ของทาง QuickServe ดูก็ได้นะครับโอเคครบถ้วนข้อมูลสำหรับ เจ้า Dell OptiPlex ครับ3090 โมเดลที่เป็น Tower นะฮะถ้ายังไงสนใจสินค้าก็สามารถสอบถามมายังฝ่ายขายของทาง QuickServe ได้นะครับแล้วเรามาพบกันในการรีวิวสินค้าในลำดับถัดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ